สุดยอด สุดยอด สุดยอด
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีเอฟซีทั้งหลายนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้พี่ฟ้าว่าสิเข้าป่าหาเห็ดอีกนะคะ ช่วงนี้น้ำหลายหลายนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหลายตอนนี้เข้าป่าหาเห็ด เพื่อว่ามันจะมีเห็ดนะคะ ช่วงนี้อาจจะซาๆอยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่าน้ำหลายหลายก็เข้าป่าหาเห็ดเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะจ๊ะว่ามันสิได้เห็ดหลายบ่ ไปกันเลยจ้า
วันนี้พี่ฟ้าไปเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆ ท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะ พี่ฟ้ามีไอเดียเจ๋งๆนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ ไปเจอพี่คนหนึ่งนะคะ เขาไปเก็บเห็ดเจอกันกลางป่านะคะ ไม่รู้จักกันเลยนะคะ แล้วพี่เขาเอาเห็ดมาให้นะคะ รู้สึกซาบซึ้งดีใจมากเลยนะคะ เลยคิดถึงไอเดียยิ่งให้ยิ่งได้จ้า
เห็ดช่วงนี้กำลังหมด มีแต่ดอกมันบานหมดแล้วพี่น้อง เห็ดบาน หน้าฝน ปลายฝนต้นหนาว ปลายฝนต้นหนาว เห็ดใกล้สิหมดแล้ว มันเลยบาน ไปต่อ ไปต่อ
การให้นะคะ บ่แม่นสิเป็นการให้มากหรือการให้น้อยนะคะ ย่อมเป็นเรื่องที่ดีเสมอนะคะพี่น้อง คนให้ก็ดีใจ คนรับก็ดีใจนะคะ เป็นเรื่องของการให้นะคะ ผู้ให้น่ะเพิ่นว่ายิ่งใหญ่เสมอนะคะ ยิ่งอยากได้ก็ยิ่งจะหมดนะคะ เพิ่นว่านะคะ มื้อนี้พี่ฟ้าก็เลยสิมาแชร์ความรู้สึกดีๆนะคะ ของการให้นะคะ ของพี่คนหนึ่งที่เจอกันในป่าเห็ดนะคะพี่น้อง การให้นะคะ บ่แม่นการให้ การให้นะคะ ที่ได้กุศลมากๆนะคะ ก็คือการให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ และการให้ธรรมทาน และที่สำคัญคือการให้อภัยนะ เป็นสิ่งดีๆนะคะพี่น้อง
หันหลังลงก่อน
เวลาไปเก็บเห็ด ตอนที่ลงดอยนะคะ เฮาก็แบบย้านมันไหลลง เฮาก็จับไม้แล้วค่อยๆลงมาค่ะพี่น้อง
ไหนดูดิ เพิ่งมานี่หรือว่าจั่งใด
เออ เพิ่งมานี่
อ๋อ
อันนี้แม่เลี้ยงมาตังดอยนี่
มาจากทางไหนบ่ฮู้ เพิ่นพามา
โอ้ อันนี้
<laughs> รถตะกี้นี่
เออ จอดรถนี่นี่ รถเครื่องนี่เหรอ
อ๋อ โอเค
แล้วก็แม่เลี้ยงเอารถจอดหน่อย
ปู๊น จอดทางใดก็บ่ฮู้ <laughs> เออ เจ้า ซอกไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นป่าเห็ดปะเนี่ย ตรงนี้ทั้งวันเลยนี่ อ๋อ นี่มาคนเดียวนี่ เออ เปิ้นอยู่บ้านนี้คือเจ้าถิ่น ฮะ ยังก่อ อาหารก่อ
อันถนน
อ๋อ ถนนใหญ่ไหมนี่ นี่ เฮามาไกล <laughs> เจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้า บอกด้วย นี่ อันนี้จะให้เห็ดนี่บ่เดี๋ยวนี้ ขอบคุณเจ้า เนี่ยหางอันล้ำเหลือแล้ว ขอบคุณจัดนัก มันให้เห็ดพี่น้อง เนี่ย ขอบคุณหลายๆ ไหน เอาเก็บให้หน่อยดู เอาเลย เจ้า
เก็บเห็ดนี่เนาะ
เจ้า นี่ เจ้า เออ เอาไปเสีย เอาเถอะ
เอาเถอะ
เจ้า ขอบคุณเจ้า โอ้ ใจดีแต่ว่า
เออ มัน
เจ้าบ้านตาล
อีอันละเนาะ มันปากันมาที่ก้อยแต่
เจ้ามาที่ไกล เจ้า อ๋อ ขอบคุณ
อันสีแดงอันบ่เอาแล้วเนาะ
เออ มันเอา มันว่ามันเฟื่อนกะ มันจื้อเห็ดหยังกะ
มันเป็นเห็ด เห็ดน้ำค้าง
อ๋อ เห็ดน้ำค้าง
เออ ถ้ามันนุ่มไม่เอาได้ก็
เออ มันจะอร่อย จะไปที่ไหนก็บอกกำ วันหลังจะไป
หลายต้ง
หลายต้ง อ๋อ ได้ข้ามห้วย มันรถเครื่องไปง่ายเนาะ เจ้า ขอบคุณจัดนักเจ้า ใจดีพี่น้อง เจอคนเก็บเห็ด เจ้าถิ่น เพิ่นเอาให้ เพิ่นสิไปอีกทางอื่นอยู่ เพิ่นเอาให้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดน้ำใจเลยค่ะ เพิ่นเอาเห็ดหื้อ แล้วก็เจอเห็ดอันนั้นด้วยนะ เพิ่นเอาให้ เพิ่นบอกว่าจะไปหลายตรงปุ้น เออ หมาน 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 พี่น้อง
พี่สาวคนนี้ล่ะค่ะ เป็นท่านผู้ชม ที่พี่ฟ้าไปเจอเพิ่นอยู่ในป่าเห็ดนะคะ เพิ่นเอาเห็ดให้ แล้วก็เพิ่นไปเก็บอยู่สวนอื่นนะคะพี่น้อง ก็เลยมีความรู้สึกประทับใจในความที่มิตรภาพแบบดีๆนะคะ ที่แบบการให้นะคะ การให้แบบให้แบบบ่ได้คิดอิหยังหลายนะคะ แบบเจอกันก็ให้แบบ นิสัยคนไทยนะคะ น้ำใจคนไทยนะคะ เพิ่นให้ เฮาก็เลยมีความรู้สึกแบบ ถึงจะเป็นการให้เล็กๆน้อยๆนะคะ เขาบอกว่าผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นผู้รับอย่างเฮาก็มีความรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจนะคะ มันเป็นข้อคิดดีๆนะคะ ที่เอามาฝากในจากป่าเห็ดมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ไปเก็บเห็ดกันต่อเลยจ้า
เจอแล้ว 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 เห็ดใกล้สิหมดแล้วพี่น้อง บ่มีฝน แห้งแล้งหน่อยหนึ่ง ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
อะไรเจ้า ดอกหนึ่งแกงได้หนึ่งมื้อ
สม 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 เอาเลย มันฟางไปก็มันเห็น มา ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆ เฮงๆ เด้อค่ะเด้อ
โอ้ โอ้โห
สุดยอด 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 เจอแล้วคู่แฝดเห็ดบาน เห็ดบาน เห็ดเริ่มบาน เห็ดใกล้สิหมดรุ่นแล้วพี่น้อง มันบาน โอ้ เห็ดเริ่มบานแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้หน้าบ้านนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีจ้า